สวัสดีค่ะ คุณครูนายิกาดอกพวงนะคะ หรือว่าครูไนท์ครูผู้สอนโรงเรียนประเสริฐอิสลาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขตสองค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับครูไนท์ตอนที่ ห้า ค่ะ ตอนที่ ห้า นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวกันนะคะ เราจะมาฝึกให้มีความคล่องให้มีความชำนาญมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะนักเรียน นักเรียนพร้อมที่จะแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้สมการแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนคิดไปพร้อมกันกับครูเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ศักตัดหญ้าที่สนามโดยใช้เวลาเศษสองส่วนสามของเวลาที่เคยใช้ตัดหญ้าจนเสร็จ แต่มีงานอื่นจึงมอบหมายให้ยุทธตัดหญ้าต่อ ยุทธใช้เวลาตัดหญ้าอีกสองชั่วโมงจึงเสร็จ ถ้าการตัดหญ้าครั้งนี้ใช้เวลาทั้งสิ้นห้าชั่วโมง จงหาว่าศักตัดหญ้าตั้งแต่ต้นจนเสร็จเขาใช้เวลากี่ชั่วโมง ข้อนี้นะคะก็คือ อยากทราบว่าศักตัดหญ้าตั้งแต่ต้นจนเสร็จนะคะ เขาใช้เวลากี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ สิ่งที่ทราบก็คือศักเขาตัดหญ้าที่สนามใช้เวลาเศษสองส่วนสามของเวลาที่เคยใช้ตัดหญ้าจนเสร็จ เขามีงานอื่น เขาจึงไปทำงานอื่นแล้วเขามอบหมายให้ยุทธตัดหญ้าต่อ ยุทธจึงใช้เวลาตัดหญ้าอีกสองชั่วโมงจึงเสร็จ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะกำหนดตัวแปรไว้ก่อนก็คือ ให้ศักตัดหญ้าตั้งแต่ต้นจนเสร็จ ใช้เวลา x ชั่วโมง ต่อไปสิ่งที่เราทราบอีกนะคะ ก็คือ ศักตัดหญ้าที่สนามโดยใช้เวลาเศษสองส่วนสามของเวลาที่เคยใช้ตัดหญ้าจนเสร็จ ก็จะเท่ากับเศษสองส่วนสามคูณ x หรือเศษสองส่วนสาม x ชั่วโมงค่ะ ต่อมาทราบอีกนะคะว่ายุทธใช้เวลาตัดหญ้าอีกสองชั่วโมงจึงเสร็จ เพราะฉะนั้นนะคะ ทั้งศักและยุทธใช้เวลาตัดหญ้ารวมกัน เศษสองส่วนสาม x บวกสองชั่วโมง ซึ่งเท่ากับห้าชั่วโมงนั่นเองค่ะ เขียนเป็นสมการได้ดังนี้นะคะนักเรียน ก็จะได้เศษสองส่วนสาม x บวกสองเท่ากับห้านะคะ มาแก้สมการกันนะคะ ก็จะได้เศษสองส่วนสาม x เท่ากับสาม สอง x เท่ากับเก้า x เท่ากับเท่าไหร่คะ x ก็จะเท่ากับเศษเก้าส่วนสองหรือจำนวนเต็มสี่เศษหนึ่งส่วนสองค่ะ เมื่อกี้ค่า x ของเราได้เท่ากับเศษเก้าส่วนสองใช่ไหมคะนักเรียน พอเราได้คำตอบแล้วเราอย่าลืมมาตรวจสอบคำตอบนะคะ อ่า มาตรวจสอบกันนะคะ ตรวจสอบคำตอบของเรานะคะ ก็คือศักดิ์ตัดหญ้าตั้งแต่ต้นจนเสร็จใช้เวลาเศษเก้าส่วนสองชั่วโมง ศักดิ์ตัดหญ้าที่สนามโดยใช้เวลาเศษสองส่วนสามของเวลาที่เคยใช้ตัดหญ้าจนเสร็จ ก็จะได้เท่ากับเศษสองส่วนสามคูณด้วยเศษเก้าส่วนสองเท่ากับเศษสิบแปดส่วนหกหรือเท่ากับสามชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นศักดิ์นะคะ ตัดหญ้าที่สนาม เขาใช้เวลาทั้งหมดสามชั่วโมงค่ะก็จะได้ว่าศักดิ์ตัดหญ้าที่สนามโดยใช้เวลาสามชั่วโมง ยุทธใช้เวลาตัดหญ้าอีกสองชั่วโมง การตัดหญ้าครั้งนี้ใช้เวลาทั้งสิ้นห้าชั่วโมง ซึ่งเป็นจริงตามเงื่อนไขในโจทย์ ดังนั้นนะคะ ศักดิ์ตัดหญ้าตั้งแต่ต้นจนเสร็จต้องใช้เวลาเศษเก้าส่วนสองหรือจำนวนเต็มสี่เศษหนึ่งส่วนสองชั่วโมง หรือสี่ชั่วโมงสามสิบนาทีนั่นเองค่ะนักเรียนมาคิดกันต่อในข้อที่สองไปพร้อมกันกับครูเลยนะคะนักเรียน ข้อที่สองนะคะ นักเรียนห้องหนึ่งเดิมมีนักเรียนหญิงเป็นสองเท่าของนักเรียนชาย ถ้ามีนักเรียนชายย้ายมาเพิ่มหกคน และมีนักเรียนหญิงย้ายออกห้าคน แล้วทำให้นักเรียนชายกับนักเรียนหญิงมีจำนวนเท่ากัน จงหาว่าเดิมนักเรียนในห้องนี้มีกี่คน อยากทราบว่าเดิมนักเรียนในห้องนี้มีกี่คน สิ่งที่ทราบก็คือมีนักเรียนหญิงเป็นสองเท่าของนักเรียนชาย แล้วมีนักเรียนชายย้ายมาเพิ่มหกคน และมีนักเรียนหญิงย้ายออกไปห้าคน ทำให้จำนวนนักเรียนทั้งสองฝั่งทั้งชายและหญิงมีจำนวนเท่ากัน วิธีทำนะคะ เราก็จะกำหนดให้เดิมนักเรียนชายในห้องนี้มี x คนนะคะ สิ่งที่เราทราบก็คือเนื่องจากมีนักเรียนหญิงเป็นสองเท่าของนักเรียนชาย ดังนั้นมีนักเรียนหญิงสองคูณ x หรือ สองเอ็กซ์ คนนะคะ สิ่งที่ทราบอีกก็คือ ถ้ามีนักเรียนชายย้ายมาเพิ่มหกคน ทำให้มีนักเรียนชายเป็น x บวกหกคน ทราบอีกว่าถ้ามีนักเรียนหญิงย้ายออกไปห้าคน ก็จะเหลือนักเรียนหญิงสองเอ็กซ์ หรือสองคูณ x ลบห้าคน เนื่องจากว่านักเรียนชายและนักเรียนหญิงที่เหลือมีจำนวนเท่ากันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนพอที่จะเขียนสมการได้ไหมคะข้อนี้ อ่า คิดออกเลยใช่ไหมคะ เขียนสมการได้เป็น x บวกหกเท่ากับ สอง x บวกห้า พอเราเขียนสมการแล้วเราก็จะมาแก้สมการกันนะคะ ว่าค่า x ของเราเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ค่า x ของเราเท่ากับ สิบเอ็ด ค่ะ เมื่อกี้เราหาค่า x ได้แล้วใช่ไหมคะ ก็คือ x เท่ากับ สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ เราจะมาตรวจสอบกันนะคะ ว่า เป็นจริงตามเงื่อนไขในโจทย์หรือไม่นะคะ ก็จะได้นักเรียนชายในห้องนี้มี สิบเอ็ด คน นักเรียนหญิงเป็น สอง เท่าของนักเรียนชาย ดังนั้นมีนักเรียนหญิง ยี่สิบสอง คน ถ้ามีนักเรียนชายย้ายมาเพิ่ม หก คน ก็จะทำให้มีนักเรียนชาย สิบเอ็ด บวก หก ก็คือเท่ากับ สิบเจ็ด คนนะคะ ถ้ามีนักเรียนหญิงย้ายออกไป ห้า คน จะเหลือนักเรียนหญิง ก็คือ ยี่สิบสอง ลบ ห้า เท่ากับ สิบเจ็ด คน เพราะฉะนั้นทั้งจำนวนนักเรียนหญิงและก็จำนวนนักเรียนชาย มีจำนวนเท่ากันเลยก็คือ นักเรียนชายมี สิบเจ็ด คน นักเรียนหญิงก็มี สิบเจ็ด คน เพราะฉะนั้นเป็นจริงตามเงื่อนไขในโจทย์นะคะ ดังนั้นเดิมนักเรียนในห้องนี้มี สิบเอ็ด บวก ยี่สิบสอง เท่ากับ สามสิบสาม คนค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวมาด้วยกันทั้งหมด ห้า ตอนแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะคะว่าการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้สมการ มีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีขั้นเริ่มต้นนะคะ เราก็จะไปวิเคราะห์โจทย์ พอเราวิเคราะห์โจทย์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปกำหนดตัวแปร กำหนดตัวแปรเสร็จแล้วทำยังไงต่อคะ พิจารณาเงื่อนไขในโจทย์ พอได้พิจารณาเงื่อนไขในโจทย์แล้ว ขั้นตอนต่อไปทำยังไงคะ ก็ลงมือแก้สมการ พอแก้สมการเสร็จแล้ว เราอย่าลืมไปตรวจสอบคำตอบที่ได้กับเงื่อนไขในโจทย์นะคะ ว่าตรงกับเงื่อนไขในโจทย์ที่ให้มาหรือเปล่า พอเราตรวจสอบคำตอบที่ได้กับเงื่อนไขในโจทย์แล้ว สุดท้ายเราก็แสดงคำตอบ แล้วก็จบค่ะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การบ้านวันนี้นะคะ ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปฝึกแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้สมการนะคะ
การบ้าน
มีทั้งหมด สาม ข้อค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ในวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับโจทย์ปัญหา สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวกันมา ในตอนสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้มาทั้งหมด ห้า ตอนแล้วใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนนะคะ สามารถแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวได้แน่นอนค่ะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนที่ผ่านมา อย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายงานให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ